ใส่น้ำเกลือค่ะ ข้างหลังครับผม เปิดค่ะ
เปิดเลยเปิดโปรไปก่อนเลยปึ๊บนึงไล่ มาหมอดู
เหลืออะไรอีก
หมดแล้วไม่หมดหมด
96ครับ
เดี๋ยวสักประมาณ5 นาทีบอกพี่ได้ดิ
ดึงหัวแล้วมาวางได้ไหม เอาเจ้าที่พี่ใส่ถุงมือมา เอาเจ้าที่ที่ใส่ถุงมือเตรียมพร้อมมาอยู่ไหน ใส่เลยดิ เจ้าที่ใส่เลย แจกเจ้าที่ใส่ ตัว5ตัวในฐานข้อมูลมี3ตัวแรกเนี่ย มีการตรวจ DNA แล้วไม่ตรงก็ยืนยันว่ามีการสวมหรือนำเสือที่ไม่ได้รับอนุญาตในการครอบครอง มาครอบครองไว้ในเป็นอยู่ในสวนสัตว์เพราะฉะนั้นก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยต้องเรียนเลยว่าเราแจ้งกับผู้ประกอบการ ผู้ได้รับอนุญาตก็คือคุณพ่อนะครับแต่เราเป็นผู้นำตรวจซึ่งได้รับอนุญาตจากคุณพ่อไปแล้วว่าให้นำตรวจตามนี้เพราะฉะนั้นใน3ตัวเนี่ยเราจะมีการ เดี๋ยวให้คุณหมอเนี่ย มายิงยาสลบแล้วก็ในขั้นต้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเดี๋ยว ตรงนี้เพราะว่าคือในขั้นต้นเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่า เรา จะต้องยืนยันสุขภาพสัตว์ก่อน
แล้วก็ด้านหน้าตัวเรา แก้
อันนี้ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ก็ ส่วนตัวก็มีเอกสารทำลายทราบไปเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ในส่วนของ ส่วนหัวเนี่ยเราก็แช่ฟอร์มาลีนไว้ ตัวนี้เราก็จะเป็นส่วนของตัวนี้จะเป็นอายัดไปชุดหนึ่ง เดี๋ยวเราขอไว้นี่ก่อนละกันเดี๋ยวต้อง5ตัว ก็ ทยอยตามทำงานไปที่กำลังเราพอมี ก็อยู่ในช่วง10 ปี10 โมงครึ่ง เดี๋ยวนี้กำลังพร้อมจะแจ้ง ก็ เป็นนโยบายของกรมที่เราจะขอตรวจ เฉพาะตัวเท่านั้นเองแต่เรามาต้องสงสัยตรงที่ว่า ไอ้ลูกทั้งหมดเนี่ยตัวข้าวเหนียวเองเนี่ยมันมีพิรุธนิดหน่อยว่ามัน เรารู้ที่มาว่าข้าวเหนียวเนี่ยมัน อาจจะไม่ใช่ลูก เราก็เลยชี้ไปที่ข้าวเหนียวก่อน พอรู้ชื่อข้าวเหนียวปั๊บเราก็รู้แล้วข้าวเหนียวเนี่ยเป็นพี่น้องกับอีก3ตัวนี้ด้วยถ้าข้าวเหนียวไม่ตรงตัวอื่นก็คงไม่ตรงด้วยก็เลย ในการสุ่มตรวจก็เลยชี้เป้าว่าลูกชุดนี้ไม่น่าจะเป็นลูกของคู่นี้ เราก็เลย ฐานข้อมูลเนี่ยเราเก็บทั้งหมดแต่เราไม่เคยไปนำตรวจความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกทุกตัวในนี้ แต่ด้วยสวนเสือเองด้วยพฤติกรรมเองเนี่ยเราก็กลัวว่าเขาจะอ้างว่าเขาทำผิดไม่ใช่พ่อแม่คู่นี้ อาจจะเป็นพ่อแม่คู่อื่น หรือว่าอยู่ในนี้28ตัวอาจจะไม่ใช่ลูกของ เราก็สุ่มทั้งหมดเราก็เอาดีเอ็นเอทุกตัวเนี่ยตรวจมีความสัมพันธ์กับคู่นี้ไหมทั้งสวนก็ไม่มีเลย เพราะนั้นเรายืนยันเลยว่าไม่ใช่เขาจะอ้างว่าไม่ใช่คู่นี้ ไปอ้างคู่อื่น เราก็ตรวจแล้วทั้งหมด
วันนี้จะเอาค่ายไหนไปบ้าง
วันนี้เราดำเนินคดีเนี่ย3ตัวคือข้าวยำข้าวกำและข้าวเจ้า3ตัวนี้เป็นดำเนินคดีอายัดซากหนึ่งก็คือข้าวเหนียว ในส่วนของ
อายัดทราบคือเขารายงานเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่คือข้าวเหนียวนี่เราอายัดซากเนี่ยเรายังไม่แจ้งความดำเนินคดีคือผลก็ออกมาไม่ตรงเหมือนกันแต่เราต้องการที่จะให้ของนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยอีกศูนย์หนึ่งที่ควรจะต้องเป็นกลางคือตรวจเหมือนกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคู่นี้ไหมถ้าไม่ตรงเราก็จะมาแจ้งความดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่ง
ข้าวเหนียวสัมพันธ์กับข้าวยำข้าวก่ำข้าวเจ้าไหม
ไม่สัมพันธ์กัน มันก็ไม่สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวทุกตัวที่เราตรวจมาแล้วก็ไม่สัมพันธ์ทีนี้เราสงสัยอีกคู่หนึ่งก็คือ โดโด้กับมะเฟือง คู่นี้พ่อแม่คู่นี้เหมือนกัน
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ